สวัสดีครับ เปิดหูเปิดตากับผมโกวิท88วันนี้ก็มาให้อาหารไก่ตอนเช้า เป็นไก่รุ่น เป็นไก่ชนใต้สายชนเดือย ก็เช้าเช้าก็ให้อาหาร มีอยู่สองชุดนะครับ ชุดเล็กชุดอนุบาลอีกชุดหนึ่ง อายุก็ประมาณเดือนเศษๆนี่เป็นชุด
ไว้กินได้แต่กินได้ตรงกลางเลย
อนุบาล ชุดเล็ก
มาเร็ว
เป็นไก่ใต้เหมือนกันครับ ไก่ใต้สายชนเดือย
ตายเลย
ขอบคุณครับที่เข้ามาชมช่องโควิด88ขอบคุณครับ